ทอดถั่ว หรือว่าคั่วถั่วทอดนั่นแหละ ใส่น้ำมันนิดนึงนะคะ แล้วก็ใส่ถั่วลงไป ไฟเบาๆ นะคะ เราก็จะทอดไปเรื่อยๆ เนาะ จนกว่าเขาจะสุกนะคะ นี่ ถ้าถั่วเขาสุกแล้วเขาก็จะเข้มขึ้นเนาะ เข้มขึ้นนิดนึงนะคะเพื่อนๆ อันนี้เราก็จะทอดเอาไว้ไปใส่ยำแหนมนะคะ นี่นะคะ ไฟก็จะเบาๆ นะคะ โฟกัสที่ไฟนะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ สีก็เข้มแล้วเนาะ นี่ก็พอได้แล้วนะคะ เดี๋ยวจะขม นี่ พอแล้วค่ะ ปิดแก๊ส แล้วก็ไปผึ่งให้เย็น ตักใส่กระปุกไว้ เอาไว้ไปขายยำแหนมค่ะ